ให้หนอนแมลงวันลายกับลูกเจี๊ยบนะครับ ให้ลูกไก่นะครับ ก็กินดีนะครับสำหรับหนอนแมลงวันลายผมผสม ลงไปใน นี่ครับ ก็หว่านลงไปนั่นแหละ ในอาหารสำเร็จรูปนะครับ อาหารไก่ไก่เนื้อนะครับ ก็ให้กิน บำรุง ควบคู่กันไปนะครับ เพราะว่าช่วงไก่ยังเล็กอยู่ก็พยายามนะครับ ให้กินเต็มที่นะครับ ให้เขาแข็งแรงนะครับ ก็ให้แหนแดงด้วยนะครับ แหนแดงก็ไก่ก็กินอยู่นะครับ แต่ว่า ก็ลองฝึกนะครับ ผมฝึกให้เขากินนะครับ ลองฝึกให้เขากินตั้งแต่เด็กนะครับ ให้เขาชิน ให้เขาคุ้นชินนะครับ แต่ว่าจะรู้สึกว่าจะชื่นชอบนะครับ หนอนแมลงวันลายนะครับ มากนะครับ เพราะว่า เขาเป็นหนอน คือมันมีชีวิต มัน มัน มันดิ้นอยู่ใช่ไหมครับ อ่า ไก่มันก็จะ รู้สึกว่ามันเป็นของสดนะครับ ของยังมีชีวิตอยู่อะไรอย่างเงี้ย น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ น่าจะตามสัญชาตญาณของเขานะครับ ก็ รู้สึกกินดีนะครับ เดี๋ยว ก็คงจะให้เรื่อยๆนะครับสำหรับหนอนแมลงวันลายนะครับ ช่วงนี้ก็ เอาเข้า มุ้งละนะครับ เตรียมที่จะดักไข่แล้วนะครับ เก็บไข่รอบที่สองนะครับสำหรับหนอนแมลงวันลายนะครับ รอบหน้าเนี่ยก็คงจะ ไก่ก็น่าจะได้กินเต็มที่เลยนะครับ รอบนี้ คือเริ่มเป็นดักแด้ละนะครับ ไก่จะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แล้วมันค่อนข้างที่จะแข็งนะครับ ก็เลยไม่อยากให้กินนะครับ โอเคครับผม